มาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาที่เดินดิเฮ้ยดันขึ้นมา
โดนโดนโดนขี้โดนขี้โจ๊ก
ดันขึ้นมาแม่กันนิ่ง
กูไหลกูไหล
ดันขึ้นมา
เปิดหน่วยพิฆาตระเบิดดูดิดูดู
ปืนเขาเข้ามาแล้วนะพี่เขาใช้ปืนหรอ
เป็นคันนิ้งว่ะ
โดนยิงนะโดนยิงนะผมโดนยิงนะ ผมโดนยิงนะผมโดนยิงนะ
ปืนวางปืนวางปืน
อย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่งวิ่งไป
เฮ้ยอย่าทิ้งผมนะผมโดนยิงนะ
ไม่ถึงนะยิงไม่ถึง
วิ่งขึ้นไปก่อน
โดนยิงนะโดนยิงกดนะไม่ได้ลุกเลยนะ
ไปขึ้นไปดูเพื่อนด้วยเพื่อนตายเพื่อน
ไปเล่นไปเล่น
สวยยุ้ย ตายเยอะนะเขาตายเยอะนะ
มาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาที่เดินดิเฮ้ยดันขึ้นมา
โดนโดนโดนขี้โดนขี้โจ๊ก
ดันขึ้นมาแม่กันนิ่ง
กูไหลกูไหล
ดันขึ้นมา
แม่คณินดันขึ้นมาเยอะๆเอาเพื่อน
รีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วย OP รีเพื่อนด้วย
เอาเพื่อนหน่อย
OP รีเพื่อน OP รีเพื่อน
ยืนได้ยืนได้ยืน
แม่กันนิ่งมาคุยหน่อยครับตัวชุบมา
ตาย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 
เขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้วรีเพื่อนด้วย OP รีเพื่อนด้วย เขาตายเยอะมากเขาตายเยอะมากเขาตายเยอะมาก OP OP รีเพื่อนด้วยมีดปิดด้วยมีดปิดตัวชุบเขาหน่อยมีดปิดตัวชุบเขาหน่อย
ตรงหินตรงหินตรงหินวิ่งมาตรงหินวิ่งมาตรงหินแม่คันนิ้งแม่คันนิ้งเพื่อนอยู่ตรงหินเยอะพี่ฮาเล่พี่ฮาเล่มาพี่ฮาเล่
มาตรงกองไหนสวย กันไว้กันไว้กันไว้
พี่ตายพี่ตายดันมาหน่อยดันมาหน่อย
ขึ้นมาบนกองหน่อยเฮ้ยขึ้นมาบนกองหน่อยตรงนั้นขึ้นมาบนกองหน่อย ตรงนั้นขึ้นมาบนกองหน่อยเฮ้ย
เราไปอยู่กองสามคนนะ
ขึ้นมาบนกองขึ้นมาบนกองขึ้นมาบนกอง
แม่กันนิ่งครับตัวชุบมา
ทับตรงไปทับตรงไป
เขาชุบข้างล่างเลยเขาชุบข้างล่างเลย
หลังเข้าหลังเข้า
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเขาจะหมดแล้ว
สวยเขาโดนกูโดนกูพี่
ทับส้นชุบหน่อย
ข้างหลังมึงดันไหมหมด
ตายอยู่กล่องสองคนนะ
ชุบไปเลยทับลงชุบไปเลย
ยิงให้
ทับส้นชุบไป ตายอยู่กล่องสองคน
พี่กูตายพี่
ทับส้นชุบไปทับส้นชุบไป
ทับมาข้างหลังมึงทับมามึงทับไป
ไป
มึงเล่นไม่ได้เยอะเล่นไม่ได้เยอะ
เป็นมีดหน่อยเป็นมีดหน่อยเป็นมีดหน่อย
OP รีเพื่อนหน่อย OP รีเพื่อนหน่อย
ไปไป
ไม่ต้องเล่นแล้ว
ไม้ชุบเพื่อนมีดเล่นไม้ชุบเพื่อนมีดเล่น
OP OP ชุบ OP พี่โอพี่โอระวังชุบ
ไม้ชุบเพื่อน
มีดเล่นมีดเล่นมีดเล่นไม้ชุบมีดเล่นไม้ชุบมีดเล่นไม้ชุบ
ตายตายตาย
OP OP เสียงหน่อยรีเพื่อนหน่อย
พี่ลีต่อพี่ลีต่อได้อยู่
โซลีอยู่นะ
ลีต่อได้อยู่โจ๊ก
เขาจะหมดแล้ว
ตายแล้วตาย
สวยยกสวย
เขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้ว
ไม่ออกไม่เล่นไม่ออกไม่เล่นไม่ออกไม่เล่นไม่ออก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 ไปเลย
เยอะว่ะ
แมคคานิกเปลี่ยนมีดแล้วจับคู่เล่นจับคู่เล่นจับคู่เล่นอย่าเล่นเยอะ
เล่นมีดเล่นมีดเล่นเยอะเล่นมีดเยอะๆไม่เล่นมีดเยอะ
ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุย
OP รีบไป OP รีบไปเราไหวเว้ย
ไป
อย่าเล่นใต้เนินอย่าเล่นใต้เนิน
ไม้ออกไม้ออกไล่เพื่อนไล่มีเล่นไป
มีเล่นเลยจีบเล่นเนาะ
มีเล่นมีเล่นแล้ว2-1 2-1ค่อยๆคุย
ไม่ได้รอไม่ได้รอ
เขาเยอะใครเล่นพูดเขาเยอะใครเล่นพูดใครจะเล่นพูดใครจะเล่นพูดใครจะเล่นพูดนะใครจะเล่นพูดมีดอ่ะใครจะเล่นพูด
เพื่อนเนี่ยนั่นน่ะเห็นป่ะเขาเหลือตัวหน้าเนี่ย
ได้นะ
ไปแล้วไปแล้วค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันค่อยๆ
แบ่งเลยแบ่งเล่นเลยแบ่งเล่นเลย
เขาจะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
ค่อยๆคุยกันค่อยๆอย่านัวอย่านัวค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน
เห็นป่ะเดินลงมาข้างล่างแล้ว
เล่นฮิปเปอร์ฮิปเปอร์ฮิปเปอร์ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันอย่านัวอย่านัวค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
อยู่เดิน
ไม่
เตะมะหน้าผา
เขาเยอะเขาเยอะเขาเยอะกว่าเราเยอะมากอ่ะ
นี่ไม่ได้
น่ามา20 คนได้
โอ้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 ค่อยๆปิดไปถ้าปิดก็ได้ปล่อยตื่นขึ้นมาแล้วค่อยเล่นก็ได้
กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ประมาณ
เล่นมาไม่ได้ไปไป
มาไม่ได้หมดแล้ว
อยากตีวะชีวิต
ไม่เล่นเลยไม่เล่นลงเล่นเลย
อยากตีวะ
อยากตีเหมือนกัน
เฮ้ยกล่องจะได้แล้วนะใจเย็นนะกล่องจะได้แล้วนะเฮ้ยกล่องจะได้แล้วนะ
ได้แล้วได้แล้ว
เอาขึ้นไปขัด
พอแล้ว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 
แล้วแล้วแล้ว